Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ เรามาลุยกันด่านซอมบี้ก่อนนะ เห็นน้องหลายคนถามมาเหมือนกันว่าทำไมผมถึงมีอาหารกระป๋องแมวเยอะจังเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอบอกอีกรอบแล้วกันนะครับ อ่า เนี่ย ผมเล่นด่านซอมบี้หลายด่านใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราชนะ อ่า ด่านใหญ่สักด่านหนึ่งเนี่ยนะ จักรวรรดิที่หนึ่งสองสามอะไรแบบนี้ครับ มันจะมี อ่า มันจะมีด่านซอมบี้เกิดตามหลังมานะ เวลาที่เราชนะไปแล้วด่านนึงอะ ซึ่งด่านซอมบี้แต่ละด่านนะครับ มันจะ drop อาหารกระป๋องประมาณสิบกระป๋องนะ ฟังไม่ผิดครับ สิบกระป๋อง เออ แล้วก็ไปเล่นในด่านตำนานนะ มันก็จะมีอาหารกระป๋อง drop อีก ด่านละประมาณสามสิบกระป๋องนะครับ เวลาเราจบไปด่านนึงอะ ไอ้ด่านที่มันมีมงกุฎนะครับ มงกุฎหนึ่งจะได้สามสิบกระป๋องนะ สี่มงกุฎก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกระป๋อง เออ ก็สะสมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม แล้วบางด่านนะ ด่านในบางทีมันก็แจกสิบกระป๋องนะ อันนี้ก็เท่าไหร่ละ แจกสิบแจกสามสิบแล้วนะ กัมมาโตโต้อีกครับ กัมมาโตโต้ หกชั่วโมงใช่ไหม เราสุ่มหกชั่วโมงมันจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสี่กระป๋องนะประมาณนั้น ก็จะได้มาอีกนะครับ แล้วมันมีอีเวนต์แจกอาหารกระป๋อง ยี่สิบ สิบ อะไรก็ว่าไปนะ จริงๆอาหารกระป๋องก็หาค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เราได้แมวเก่งๆมาหลายตัวแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นแมว legend หรือแมวอะไรก็ตามนะครับ แมว Uber นะ รวมทั้งแมวหายากอีกหลายๆตัว ผมรู้สึกว่าโอเคเราก็คุ้มค่าแล้วสำหรับการที่เราสุ่มมา ได้จนถึงณจุดๆนี้นะครับ ผมก็เลยเอาอาหารแมวไปซื้อแมวพิเศษซะละ เออ ก็เลยซื้อไปเหลืออีก สามสี่ ตัวที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ล่าสุดผมวันนี้เลยนะ วันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยที่ผมซื้อมาก็คือแมวซอมบี้ กับแมว มันไม่ใช่แมวอะแต่มันเป็นไอ้สติ๊กแมนที่มันถือปืนนะครับ อ่า แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อไปก็จะมีแมวซูโม่ แมวซามูไร แมวกางเกงใน แมวกระโปรงนะครับ แล้วยังขาดอะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆซื้อไว้แหละ เพราะว่ามันจะมีด่านที่มันมีเงื่อนไขอะครับ ที่เราต้องใช้แมวแรกับแมวพิเศษในการสู้นะ อย่างด่านตำนานนั่นแหละนะครับ แล้วผมไม่ค่อยมีแมวพิเศษให้ใช้ด้วยไง ก็เลยต้องซื้อมาลองดูบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ ด่านนั้นๆละกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงด่าน อ่า ซอมบี้ในสิงคโปร์บ้างนะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ผมจัดทัพแมวชุดนี้มานะครับ ด่านซอมบี้ไหนก็ ก็มาเหอะ <laughs> กล้าท้าด้วยนะ โอ้ฉันกล้า ไม่หรอกจะบอกว่าผมใช้ชุด อ่ะ ชุดอะไรล่ะ ใช้ชุดนี้นะครับในการ สู้กับซอมบี้มาชุดใหญ่แล้วนะ แล้วมันก็ตบได้เกือบหมดทุกด่านเลยนะครับ เออ มันก็ เป็นอะไรที่น่าทึ่งดีเหมือนกันนะ เพราะอะไร เพราะว่าชุดนี้มีตบซอมบี้อยู่สามตัวใช่ไหม คือบูตึงหรือแมวจี้กงนะครับ ที่ผมฟูมฟักมาเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ แล้วก็มีแมวชาวสวนที่ผมเพิ่งรู้ว่า เฮ้ย นายก็ใช้ย่อยนะ แมวถือเลื่อยนั่นแหละทุกคน แล้วก็อีกตัวก็คือแมวเสือสังเวียนนะครับ หมูมัน ไอหมูเอเลี่ยนอะที่มันเป็นผมทรงเดดล็อกอะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมุดมาไกลแค่ไหน แต่ว่าเจอเสือสังเวียนของผมต่อยไปสุดท้ายมันก็เข้าใกล้ป้อมผมไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้เยี่ยม สำหรับผมนะครับ ส่วนถ้าด่านซอมบี้ด่านไหนมีเอเลี่ยนก็เจอแมวนักตกปลาของผมนะครับ อ่า รวมทั้งมีโวลิด้วย ก็เซตนี้ก็โอเคนะ ช่วยได้เยอะอยู่ แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะด่านซอมบี้ ขอมาลุยด่านดวงจันทร์อีกรอบครับ ผมก็ใช้แมวเซตนี้นะ ขอลองดูก่อน <laughs> เพิ่มแมวสแปมไปนิดนึงนะครับ เอเลี่ยนล้วนเลย ต้องลองทุกคน ถ้าไม่ลองเราไม่รู้หรอก อ่า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะชนะหรือไม่ชนะนะครับ มา แต่ใช้พลังงานน้อยมากนะ หนึ่งร้อยเองอะ รอบนี้เราเพิ่มแมวสแปมไป หนึ่งตัวกับดาว เอาไม่ใช่ เออ แมวดาวเทียมอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะชนะได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนทีมอีกนิดนึงนะ อ่า ผมเอาโวลีออกนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัดสินใจถูกหรือผิด เพราะว่าโวลีมัน มันก็ช่วยชะลอได้ไง แต่ผมเอาฮายาบุสะมาแทนไง คราวหน้า ถ้าสมมติรอบนี้ไม่ชนะ คราวหน้าเดี๋ยวผมจะลองเอา เฮดิสออก แล้วก็เอาโวลีเข้ามานะ เซตนี้น่าจะพอช่วยได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงเราก็ต้องชนะ เพราะว่าถ้าไม่ชนะ เราก็จะไปเล่นด่านถัดไปไม่ได้นะ ด่านต่อไปที่จะไปเล่นนะครับ ถ้าสมมติชนะอันนี้แล้ว เดี๋ยวผมขอไปเก็บด่านเอเลี่ยนก่อนได้ไหมทุกคน ไม่ใช่ด่านเอเลี่ยน ด่านตำนานอะ บารุลุนนะครับ แต่ถ้าสมมติถ้ามันสู้ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นด่านอะไรนะ คอสมอสใช่ไหม คอสมอสหรือคอสโมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เอ็กโซสเฟียอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ค่อยๆไต่ไปทีละนิดทีละหน่อยนะ เอาละได้เวลาแล้วครับที่ เจ้าบาฮามุตร่างสามจะโผล่มาแล้ว นั่นไง พี่กดใช้ผีไม่ทันอะปุ้มนี่โอเค เฮ้ยผมพลาดนิดนึงนะพลาดตรงที่ เอ่อแคสลี่ยังเดินมาไม่ถึงเลยอะ ฮายาบุสะไปไหนแล้ววะ ฮายาบุสะปิวไปแล้วเหรอ อ้าวเวรกรรม ผมว่าถ้าโวลียังอยู่โวลีน่าจะช่วยได้อยู่นะ อันนี้ก็แค่เอามาทดสอบอะทุกคนได้ก็ดีไม่ได้ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ครับ มันต้องมีสักชุดหนึ่งอะสักเซตหนึ่งที่เราเอามาใช้แล้วมันสามารถจัดการเจ้า บาฮามุตร่างสามได้นะ แต่ขอบ่นหน่อยนะเนี่ยพอสู้กับเราอะโคตรเก่งเลยแต่พอมาอยู่ฝั่งเราแหม ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แมวไอแมวบางตัวไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างแมวคลั่งเนี่ยครับโหไปอยู่ฝั่งนู้นโหฝ่าจะจัดการได้นะ แต่พอกลับมาอยู่ฝั่งเราปุ๊บนะแบบ ขอถอนหายใจสักยี่สิบที คงเดากันได้ไม่ยากว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าถ้าจะเอาแมวมาสแปมเยอะๆน่าจะชนะ แต่ผมเอาสแปมมาน้อยเดี๋ยวรอบหน้าเอาสแปมมาสักห้าตัวเนาะ เออแล้วก็ เอาเน้น เอเลี่ยนล้วนๆเลยครับ น่าจะจัดการได้เออ โอเคช่างมัน เคลียร์ซอมบี้ต่อดีกว่าหาอาหารแมวดีกว่าครับ ด่านต่อมานะครับซอมบี้ด่านชื่อว่าสหราชอาณาจักรนะ ก็คือผมจัดเซตนี้ไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะสำหรับด่านที่สู้กับเอเลี่ยนนะแต่นี้มีจระเข้ด้วย อุ๊ย แมวเลื่อยผมตายแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นไรจะเรียกมาใหม่ได้ อือหือ มีธาตุดำด้วยเหรอ ยังหลงธาตุดำมาตั้งตัวหนึ่ง แต่ธาตุดำนี่เรา เราเอา แมวส่งของไปตบมันก็ได้นะ ไม่ได้ยากมากไงหมาดำแต่ถ้ามัน หมีดำมาแบบเนี้ยหมีดำหมาดำมาแบบเนี้ยก็ พอตัวนะยากพอตัวนะ เรียบร้อยครับชนะไปนะ ได้อาหารแมวมาสิบกระป๋องนะครับ เดี๋ยวดูอีกอาณาจักรหนึ่งซะว่า อยู่ด่านไหน มาดากัสการ์ อืม อยู่ตรงนี้ใกล้กับห้วงมหานรกเลย อ่ะ ลุยครับ แมวเซตเดิมนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าผมใช้แมวเซตนี้ในการจัดการซอมบี้นะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าทัพนี้นี่ แทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะ ในความคิดของผมนะครับ ในการลุยด่านซอมบี้ ในด่านเอเลี่ยนด้วยนะ เฮ้ย มีธาตุเทพด้วยเหรอ แล้วผมเอาแมวราเมนออกไปแล้ว <laughs> เอ้ย แต่ว่าเซตนี้สู้ได้อยู่ เออ อย่าไปกลัวมันครับ บางด่านมันก็เอาธาตุเทพมาบ้าง เอาธาตุนู่นธาตุนี่มาผสมยำไปบ้าง เห็นไหม ธาตุดำก็โผล่มา แต่เราอย่าไปกลัวมันครับ เราอย่าลืมนะว่าจริงๆแล้วด่านนี้มันอยู่ ซอมบี้ด่านนี้มันอยู่บนพื้นฐานของด่านเอเลี่ยนครับ ดังนั้นเราเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาก่อน ตัวอื่นเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นจัดการได้นะ ตอนนี้ขอเก็บ โอเค เอาตัวไหนไปดีนะ เน้นตัวจัดการซอมบี้ก่อนละกันนะครับ โอ๊ย ด่านนี้มีธาตุเหล็ก วาย <laughs> วาย เรามีตัวตีเหล็กจ้า นานาโฮ โชว์ฝีมือให้ทุกคนได้ดูหน่อยแล้ว นั่นแหละ เรียบ เป็นไง ฟาดรวบเดียว ฟาดทีเดียวหายไปสองตัวเลยครับ ฮิปโป ฮิปโปโปเตมัส นะครับ ธาตุเหล็กนะ ปลิวไปเลย เป็นรีเจนของผมนั่นแหละ มีสองตัว แล้วก็น่าจะแค่สองตัวนี้แหละนะ นอกนั้นก็น่าจะเกลือแล้ว เกลือแบบเกลือจริงๆนะครับ พอดีว่า ช่วงนี้อ่านคอมเมนต์ก็ได้เห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะ บอกว่า ทำไมผมถึงได้ตัวดีๆเยอะจังเลย เออ อันนี้ผมก็บอก บอกตอบไม่ถูกเหมือนกันนะ ว่าทำไมผมถึงได้มานะครับ แต่อย่าไปพูดถึงเรื่องว่าเออผมใช้โปรผมใช้ mod เลยนะ เพราะว่าผม ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ บน iPhone มันทำได้อะ <laughs> หรือไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าหลายๆคนที่เห็นผมเล่นตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี นี้เนี่ย ก็น่าจะ confirm ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ ใช้ mod ใช้โปรอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าผมใช้ mod ใช้โปรจริงเดี๋ยวเกมมันจัดการผมเองแหละนะ มันก็คงจะแบนผมเองแหละ ก็ขอพูดดักทางไว้ก่อน <laughs> ไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรก็ตามนะ จะมีหลายคนมาถามผมเรื่องนี้บ่อยมากนะ ยิ่งเกม Last Day นี่ผมโดนบ่อยมากครับ โดนจนผมหัวเสียทุกคน เออ แล้วสุดท้ายคือผมโดนเอาไปประนามอ่ะ แต่ผมช่างเหอะ อันนั้นผมปล่อยละ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกมนี้ผมอะผมว่าผมน่าน่าจะไม่โดนนะ คงไม่มี toxic อะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ไม่อยากซ่อนผู้ใช้อะเนาะ ไปลุยกันต่อครับ เขตรกร้างที่สี่ ไอ้ด่านนี้มันมีอะไรทุกคน บาฮามอ เอ้ย เดี๋ยว เบอร์ฮิมอสใช่ไหมอ่า เฮ้ยแต่ว่าเบอร์ฮิมอสเราเก่งกับไอ้นี่ว่ะ เก่งกับธาตุ ธาตุแดงนะ แมวส่งของอะ แล้วอันนี้มันเอเลี่ยนรัวๆเลย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ไอ้ปูตัวนั้นจะมาอีกนะ ปูที่มันอยู่ในด่านไหนนะที่เราเจอครับ แมวติดเกาะ เออ ไอ้ด่านนั้นอะ เดี๋ยวรู้กัน เออ อย่าเพิ่งไปเดาครับทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ถึงป้อมมันไง แต่ว่าเรา ต้องเอาตัวสู้เอเลี่ยน ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างวะ บ่นถึงปุ๊บมาปั๊บเลยเนี่ย แล้วตัวนี้มันตีแรงทุกคน มันตีไกลด้วยนะเห็นปะ ตีไกลและตี ตีไกลด้วย ตีเบิ้ลด้วยนะ มันจะมีบางจังหวะที่มันหยุดแต่ว่า คือถ้าแคสลี่สู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาตัวอื่นมาสู้แล้วอะ ทีมผมอะ จริงๆมันเป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนนะ มันควรจะแพ้ อะ ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้ แล้วดูมันตี ตีแบบโกงมากอะ มันไกลไปปะ ตีไกลไปนะ น่าดูดิ ตีไกลไป กด กดไอ้นี่เลยได้ไหม <laughs> กดหลบหนีเลยได้ไหม ผมกบ เอ้ย <laughs> ผมกดหลบหนีเลยได้ไหม เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเราเดา เราเดาทางได้เลยว่าเราจะชนะหรือแพ้ ดูดิเห็นไหม เก่งเก่ง ตบมือให้หน่อยเร็ว <laughs> เก็บไว้ให้ เล่นเถอะ <laughs> ดีนะเซ็นเซอร์ทัน ตืด ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรที่มันชนะทางไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่ามัน มันเป็นตัวอะไรใช่ปะ เอาง่ายๆแคสลี่ยังโดนตบอะ หรือเราต้องวิวัฒน์ มิตามะมาสู้ครับ ขนาดโวลิโจมตีนะดูดิ ทั้งสโลทั้งสตันทั้งอะไรก็โดนตบฟาดทีเดียวตาย แล้วมันฟาดเบิ้ลด้วยนะ เอ้า โวลิก็แพ้หมาเบอร์ฮิมอส เจริญละ พอคุณเอ้ย ยังไงกันเนี่ย เกินไปนะ นายเก่งเกินไปแล้วนะ มันมีธาตุโลหะผสมมาวะ ทำไมโจมตีไม่ค่อยเข้าเลย แต่มันน่าจะเป็นเอเลี่ยนผสมเบอร์ฮิมอสอะ เลือดมันเท่าไหร่ทำไมมันมันมันถึกจังเลยวะ ถึกแบบถึกถึกเกินนะ แบบนี้สร้างกองทัพสแปมแมวมาเท่าไหร่ก็แพ้ครับ เพราะว่ามันตบทีเดียวตายหมดเลยเห็นป่ะนะ ลบล้างคำสาปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันตีไกล ตีไกลขนาดนี้เผลอๆแมวไซ ถ้าผมเอาแมวไซเบอร์พังมาสู้ก็เผลอๆแมวไซเบอร์พังก็แพ้อยู่ดี แคทลี่ยังไปอะ ผมว่าน่าจะต้องเน้น slow ครับ slow ด้วยหยุดการโจมตีด้วย เอาแบบ เอาแบบที่ไม่ให้มันในนี่เลยอะเผลอๆต้องวิวัฒน์แมวไข่สักตัว ที่สามารถเก่งกับเอเลี่ยนได้ครับ เพราะว่าแมวไข่ส่วนใหญ่มันจะเก่งกับเบอร์ฮิมอสอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่เราต้องหาสักตัวหนึ่งที่มันเก่งกับเอเลี่ยนด้วย เบอร์อะไรก็ไม่รู้ ไม่ค่อยทราบเรื่องแมวเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้กลับมาใหม่นะ จำไว้นะไอ้ปูตัวเนี้ย จะดีดให้กะโหลกแตกเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวขอกลับมาด่านนี้เนี่ยทุกคน ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะสู้ได้นะ กับไอ้เจ้าหมูสามตัวครับ ไม่ใช่หมูสามตัว หมูสามตัวชนะไปแล้ว ไอ้ด่านที่มันมียักษ์อะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีมิตามะแล้วหนึ่งนะ แล้วก็ มีแคสลี่แล้ว อีกทั้งยังมี ดาริซานนะที่ อัปเกรดมา ขั้นหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้จะชนะไหม จะกู้คืนความ <laughs> ความยิ่งใหญ่ของเรากลับมาได้หรือเปล่า หลังจากที่แพ้ไปหลายด่านแล้วนะวันนี้นะ มาลุยครับ เราต้องชนะนะ แล้วก็หลายคนขอบคุณทุกคนนะที่แนะนำเทคนิคมาครับว่า พยายาม จัดทีมแมวให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปตีป้อม พูดง่ายๆคือเก็บเหรียญให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยเรียกโอเบอร์หรืออะไรพวกนี้ออกมานะครับ ขอบคุณทุกเทคนิคนะ คือเราเรา เราได้รับมาแล้วอะแต่ว่าบางทีเราก็จำไม่ได้ แต่ว่าจะพยายามเอาวิธีมาใช้นะครับ มานี่ อ้าว ไอตัวแดงนี่ก็โจมตีแรงเหลือเกิน คือถ้าเราอยากชนะไอตัวนี้ง่ายๆ คือเราต้องมีตัวที่มันจัดการ เขาเรียกว่าสังหารยักษ์เนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะไปเจอไอ้พวกนี้ที่ด่านไหนนะ แต่ที่แน่ๆก็คือได้เจอแน่ๆในอนาคต ดาเลเซีย ไอ้ดาเลซานโอเคมากเลย กระแทกไปหนึ่งทีนะครับ อย่าเพิ่งกระเด้งนะ เออนั่นแหละ อ่ะไปหนึ่งแล้วครับ เกรดมอสยักษ์ไปแล้วหนึ่งตัว แต่ว่ายังเหลืออีกสองตัวเนี่ย โจมตีก่อนนั่นแหละ โอเค แต่มันก็เข้าใกล้ป้อมเรามากขึ้นทุกที่นะครับ เฮ้ย เหลือเอเลี่ยนแล้ว แต่ไอเอเลี่ยนนี่แหละตัวหนักเลย เพราะที่แพ้ครั้งก่อนก็เอเลี่ยนนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย มีแววชนะนะแบบนี้ ดูดิ อ่า เดี๋ยว เกลียดอีลิ้นตัวนี้จัง เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีโจมตีติดสีแดงแป๊บๆนั่นนะ มีสีแดงแวบๆขึ้นมานะครับ ตอนที่ดาริซานโจมตีอะ ดาริซานถ้าสมมติชนะด่านนี้นะ เดี๋ยวเราจะอัพให้นายเลเวลสามสิบเลย เออ เราสัญญา สัญญากับเกมแล้ว ตอนนี้ ดาริซาน นั่นแหละ เฮ้ย โอเคเลย เดี๋ยวเราจะหา เอ็กซ์ พี มาอัพให้นะ เฮ้ย ดาริซานแบบ อื้อหือ จากที่ครั้งแรกเรามองนายผิดไปนะรอบนี้ นายพาเราชนะมา เดี๋ยวเราคงได้ใช้นายในตอนที่เจอกับพวกยักษ์อีกนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ คำสอนนี้บรรพบุรุษท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็น แฟนเรา